ได้สายตาสั้นหรือสายตายาวหรือสายตาเอียงนะครับควรใส่แว่นตาไหมควรตัดแว่นใหม่ทุกๆกี่เดือนกี่ปีเลนส์แต่ละชนิดแตกต่างกันยังไง สวัสดีครับผมวันนี้ครับเราจะมาตอบข้อข้องใจและคำถามที่เข้ามาในเพจเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแว่นตาสายตาหรือแว่นกรองแสงนะครับมีคนถามเข้ามาในเพจเยอะมากๆเลยครับเดี๋ยวแบงค์จะมาตอบทีละข้อนะครับในเรื่องของข้อที่หนึ่งนะครับมีคนถามว่าในตอนนี้เขาไม่ได้สายตาสั้นหรือสายตายาวหรือสายตาเอียงนะครับควรใส่แว่นตาไหมเราต้องประเมินจากตัวเองก่อนครับว่าทุกวันนี้เรามองหน้าจอคอมหน้าจอมือถือเยอะไหมหรือเรารู้สึกแสบตาเคืองตาปวดตาไหมหรือเวลาตื่นมารู้สึกว่าเรามีอาการปวดตาแสบตาหรือว่ารู้สึกปวดหัวนะครับอันนี้ลองไปเช็คตัวเองก่อนนะครับแบงค์แนะนำไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงหรือสายตายาวหรือไม่มีค่าสายตานะครับก็แนะนำให้ตัดเป็นกรองแสงนะแต่ที่แบงค์จะแนะนำคือกรองแสงนี้เป็นกรองแสงแบบสั่งตัดเท่านั้นนะครับห้ามใช้กรองแสงแบบสำเร็จรูปนะเพราะว่ากรองแสงแบบสำเร็จรูปอะครับก็เวลาใส่ปุ๊บมันอาจจะไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกรองแสงแบบสั่งตัดเช่นเรามีเดี๋ยวแบงค์เอาให้ดูเราเราเลือกกรอบใช่ไหมครับพอเราเลือกกรอบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัวแว่นใช่ไหมครับพอมีตัวแว่นเสร็จปุ๊บนี่คือเลนส์นะครับก็คือเราต้องเลือกกรอบแล้วก็ผสมเลนส์ก็คือเราจะประกอบเข้าไปครับจะทำให้เป็นเลนส์สั่งตัดนะครับคุณภาพของเลนส์สั่งตัดจะดีกว่าคุณภาพของแว่นสำเร็จรูปนะครับอ่ะคำถามต่อมาครับที่แบงค์พบบ่อยก็คือควรตัดแว่นใหม่ทุกๆกี่เดือนกี่ปีนะครับอันนี้แบงค์ก็จะตอบเป็นสองกรณีคือกรณีคนที่มีค่าสายตากับคนกรณีที่ไม่มีค่าสายตานะครับกรณีคนที่มีค่าสายตาแบงค์จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลครับบางคนเขาใช้ตาหนักมากบางคนส่องกล้องจุลทรรศน์บางคนออกแดดบ่อยอย่างเงี้ยครับบางทีตาเรามันก็อาจจะเสื่อมตามสภาพแล้วก็สายตามันอาจจะขึ้นค่อนข้างเร็วถ้าเราไม่ดูแลรักษาตาดีๆนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีถึงสองปีครับอ่ะส่วนคนที่ไม่มีค่าสายตาแบงก์ก็จะบอกว่าควรตัดแว่นกี่เดือนกี่ปีหรือว่าควรตัดแว่นไหมนะครับแบงค์บอกเลยว่าในยุคปัจจุบันควรตัดแว่นครับเพราะว่าอาจจะเป็นแว่นที่ไม่มีค่าสายตาแต่เป็นกรองแสงอาจจะเป็น multi-coat หรือ blue light ก็ได้นะครับมันอยู่ที่บุคคลมากกว่าแบงค์ไม่สามารถตอบได้ว่าควรเปลี่ยนแว่นหรือควรเปลี่ยนเลนส์ในกี่เดือนกี่ปีนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่หนึ่งปีถึงสองปีนะครับข้อที่สามครับมีคนถามเข้ามาเยอะว่าเลนส์แต่ละชนิดแตกต่างกันยังไงเราจะรู้ได้ยังไงเราควรใช้เลนส์แบบไหนจริงๆแล้วเวลามาร้านแบงค์นะครับหรือมาร้านมนุษย์แว่นเนาะแบงค์จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลนส์ที่ดีที่สุดหรือแพงที่สุดนะครับแต่ต้องเป็นเลนส์ที่เหมาะสมที่สุดต้องเป็นเลนส์ที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ประจำวันอ่าบางคนไม่ได้อยู่หน้าจอคอมทั้งวันครับเขาอยู่ขับรถทั้งวันหรือออกออกข้างนอกไปตรวจไซต์งานทั้งวันแบงค์ก็จะแนะนำเป็นพวกออโต้เวลาออกแดดมันจะปรับสีแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยู่หน้าจอคอมทั้งวัน ดูโปรเจคเตอร์ทั้งวันอะไรเงี้ยครับแบงก์ก็แนะนำเป็นพวก blue light blue cut นะครับในการตัดแสงสีฟ้านะครับเพราะว่าต้องเรียนตามตรงนะครับแบงก์บอกเลยว่าการใช้งานของเลนส์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอยู่ที่พฤติกรรมของเราอยู่ที่อาชีพเราด้วยนะว่าเราทำอาชีพอะไรบางคนอาจจะนั่งหน้าจอคอมแปดชั่วโมงนักบัญชีนักกฎหมายอันเนี้ยแบงก์ก็แนะนำเป็นในเรื่องของ blue light blue cut อยากได้ full option เลยมันก็จะมีพวก blue auto lens transition นะครับในเรื่องของอยู่ในร่มก็จะเป็นสายแบบแบงค์ครับแต่เวลาออกแดดก็จะปรับสีแบงก์ก็หน้าจอคอมหน้าจอมือถือประมาณวันละ ห้าหก ชั่วโมงเหมือนกันครับก็ทำให้เราสบายตาขึ้นตัดแสงได้มากขึ้นตาไม่แห้งนะครับส่วนเวลาออกไปปุ๊บมันก็จะปรับสีครับปรับสีในที่นี้คือขึ้นอยู่กับ ยู วี ด้วยนะว่า ยู วี น้อย ยู วี มากแดดแรงหรือแดดจ้านะครับแบงก์ก็จะปรับตามนั้นทำให้เราสบายตามากขึ้นครับอันนี้ก็เป็นสามคำถามที่แบงค์พบบ่อยที่สุดแล้วก็คนทักเข้ามาถามแบงค์เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ใครมีคำถามตรงไหนเรื่องของกรอบเรื่องของเลนส์เรื่องของโครงหน้าก็สามารถทักเข้ามา inbox เข้ามาถามแอดมินแบงค์ได้นะครับหรือว่าแบงค์ตอบเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ